สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะนะครับคลิปสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นคลิปการแนะนำเพื่อนๆนะครับมือใหม่เลยเพิ่งขับรถนะครับออกถนนวันแรกนะครับเราจะมีวิธีการดูยังไงนะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปตัวอย่างนะครับออกถนนวันแรกนะครับ ให้เพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขับรถนะครับวันแรกออกจากถนนเลย ก็ลองดูคลิปนี้นะครับดูเทียบเป็นตัวอย่างดูไว้เป็นแนวทางว่าต้องทำอะไรยังไงนะนะครับถ้าอยากดูแล้วใช่ไหมครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับกดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ การขับนะครับออกถนนครั้งแรกสำหรับมือใหม่นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆกังวลก็คือว่ากลัวจะขับรถไปชนเขา กลัวขับรถไม่ดีนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปนึกถึงส่วนนั้นนะนะครับ เราขับอยู่ในเลนของเรานะครับ ถ้าเราขับช้าเราก็วิ่งเลนกลางไปครับ เลนกลางเลนซ้ายไปนะครับ ตามองไปด้านหน้าครับ มองไปด้านหน้า ไม่ต้องไปสนใจคันข้างๆไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงไม่ต้องไปคิดว่าคันข้างๆเขาจะทำอะไรยังไงนะครับเราเป็นมือใหม่เรามีสติ๊กเกอร์อยู่ด้านหลังแล้วนะครับ เราขับของเราไปเรื่อยๆครับนะครับ มีสมาธิในการขับไม่ต้องไปกังวลว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงคนอื่นเขาจะว่าเรายังไงนะครับเราขับของเราไปเรื่อยๆครับนะครับขอให้อยู่ในกฎ จราจรเป็นพอครับนะครับเขาเบรกเราก็เบรกเขาชะลอเราก็ชะลอครับนะครับถ้าเขาเร่งไปเราก็เร่งเท่าที่เราเร่งได้นะครับความเร็วที่เพื่อนๆสามารถขับได้นะครับก็จะมีห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเอาที่เพื่อนๆถนัดนะนะครับความถนัดแต่ละคนความเร็วที่รถคุมได้แต่ละคนไม่เท่ากันครับนะครับดังนั้นถ้าคนนึงขับได้แปดสิบ นะครับเพิ่งหัดเริ่มแล้วขับได้แปดสิบอีกคนนึงขับได้ห้าสิบก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับนะครับขอให้เรานะครับอยู่ในกฎจราจรนะครับ อย่างเช่น เราขับอยู่เราก็ให้เราอยู่ในเลนนะครับ ตามองไปด้านหน้าไกลๆนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมเขาเบรกไหมมีไฟเบรกไหมนะครับมีรถจะออกมาจากซอยไหมดูดีๆครับนะครับเป็นการฝึกนะนะครับเป็นการฝึกให้ตัวเองนะครับมองถนนนะครับ ดูด้านหน้าดีๆนะครับถ้าเราขับรถตามคันใหญ่นะครับ ถ้าคันใหญ่ในซอยเข้าไปได้เราก็ไปได้นะครับ ถ้ามีรถจอดขวางถ้ารถคันอื่นเข้าไปได้เราก็ไปได้นะนะครับเราแค่ขับตามเข้าไปเรื่อยๆครับนะครับขับตามไปดูเส้นทางดีๆครับนะครับถ้าเป็นโค้งก็หมุนพวงมาลัยนะครับให้เราอยู่ในโค้งนะครับ อยู่ในโค้งหมุนพวงมาลัยค้างไว้นะครับถ้ารถวิ่งอยู่นะครับถ้าเป็นโค้งเราหมุนพวงมาลัยไม่เยอะหรอกนะเราก็หมุนไปประมาณนึง เราก็สังเกตว่าเราอยู่ในโค้งก็พอนะครับแล้วก็ขับตามทางไปเรื่อยๆครับนะครับขับตามทางไปเรื่อยๆฝึกวิ่งไปครับนะครับฝึกวิ่งไปแล้วก็ให้เราชินกับถนนนะครับมองไปด้านหน้าไกลๆนะครับมองไปด้านหน้าไกลๆดู ว่ามีอะไรข้างหน้าไหมนะครับ เราก็ขับไปของเราเรื่อยๆครับนะครับ ถ้าเรามีความรู้สึกว่า เราเข้าไปใกล้ใครข้างหน้าเกินไป มีสองอย่างที่เราจะต้องทำ อย่างแรกคือแซงออกไป อย่างที่สองคือเราไม่แซงเราขับตามเขาไปก่อนนะครับวิธีที่เราจะขับตามเขาไปก่อนนะครับ แต่เราความเร็วมากกว่าคันข้างหน้าใช่ไหมเราก็แค่ยกคันเร่งครับ ยกคันเร่งแล้วยกเท้าเรามารอที่เบรกนะครับเมื่อยกเท้ามารอที่เบรก อย่าเพิ่งเบรกนะรอรอดูอาการก่อนว่าเรายังเข้าไปใกล้เขาอยู่ไหมถ้าเข้าไปใกล้เราก็แตะเบรกครับอ่านะครับ ถ้าเราแตะเบรกปุ๊บให้มีระยะห่างอย่างที่เรามั่นใจเราก็ค่อยเติมคันเร่งอีกทีนึงนะนะครับผมบอกนะว่าแตะเบรกนะครับไม่ใช่เหยียบเบรกนะนะครับแตะเบรกคือการเลียเบรกเบาๆให้รถช้าลงชะลอลงนะครับไม่ใช่แบบแตะเบรกจนรถหยุดนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับอ่านี้ทีนี้นะครับเวลาขับรถนะครับ เราก็มองไปไกลๆนะครับเราเริ่มชินกับรถแล้วนะครับเราเริ่มชินกับความเร็วแล้วนะครับเริ่มชินกับพวงมาลัยแล้วนะครับเราก็ขับตามไปครับนะครับขับด้วยความเร็วที่เราคิดว่าเราเอารถอยู่นะนะครับอย่างตอนนี้ผมขับอยู่ที่ประมาณหกสิบกิโลเมตรรถต้นนะนะครับ ผมก็ขับตามรถคันใหญ่ไปนะครับผม เราเป็นมือใหม่เราไม่รีบอ่า นะครับเราก็ขับไปเรื่อยๆครับ เป็นการสร้างความเคยชินกับรถเราเป็นการสร้างความเคยชินกับพวงมาลัยเป็นการสร้างความชินกับความเร็วที่เราจะต้องควบคุมรถนะครับ เราขับไปเรื่อยๆครับนะครับใจเย็นๆนิ่งๆนะครับ ใครจะรีบไปก็ปล่อยเขาไปครับเราก็ขับของเราเราเป็นมือใหม่นะนะครับเราก็ไปเรื่อยๆครับชิวๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆ กังวลนะครับก็เปิดเพลงคลอเบาๆก็ได้นะครับเปิดเพลงที่เราชอบคลอเบาๆนะครับด้านหน้าเราก็ดูเขาเบรกกันแล้วก็ยกเท้าเราที่เบรกนะครับอ่าเขาคันใหญ่ไปได้เราก็ไปได้ครับตามคันใหญ่ไปนะครับตามไปเรื่อยๆครับนะครับตามไป ไม่ต้องกังวลนะว่ามีใครมาจี้หลังไม่ต้องปล่อยเขาไปครับเราอยู่เลนเราอยู่เราอยู่เลนช้านะครับถ้าเขาอยากแซงให้เขาแซงเลนขวาไปนะครับให้เขาขับเลนขวาไปนะครับเราก็ขับไปเรื่อยๆครับนะครับ ขับตรงไป <coughs> ตอนนี้นะครับเรามีระยะห่างจากกันข้างหน้าเยอะอยู่นะครับ ก็ทดสอบดูครับเรามาทดสอบด้วยการมองใช้หางตานะครับฝั่งขวามองกระจกมองข้างฝั่งขวาหนึ่งวิสองวิปุ๊บแล้วหันกลับมา อ่าประมาณนี้ครับ ใช้หางตามองดูนะครับอย่ามองนานนะอย่าแช่นานแต่หนึ่งวิสองวิเนี่ยเรามองเรามองเข้าไปในกระจกนะไม่ใช่หันไปแล้วมองอย่างอื่นนะครับ การที่เราหันมองกระจกมองข้างนะครับ ให้เรามองไปที่กระจกนะครับมองเข้าไปในกระจกเลยนะครับมองเข้าไปในกระจกแล้วก็ดูว่า มีอะไร มีรถมาไหมนะครับ แต่ด้วยความเร็วหนึ่งวิสองวิเนี่ยเราต้องมองให้ทันนะครับถ้าเรามองไม่ทันเราก็ไม่เป็นไรเริ่มเริ่มทำใหม่นะเริ่มทำใหม่นะครับมองใหม่ นะครับ ไม่ต้องไปฝืนนะนะครับไม่ใช่ว่ามองแล้วมันมันเบลอมองไม่ชัด ก็นั่งจ้องอยู่อย่างนั้นนะครับด้านหน้าไม่ได้มองก็เผลอๆถ้าเขาเบรกเนี่ยเราก็อาจจะไปชนเขาได้นะนะครับ มองมองกระจกมองข้างเนี่ยใช้เวลามองแค่หนึ่งวินะครับหนึ่งวิพอเต็มที่สองวิครับนะครับไม่เกินนี้ครับนะนะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับเวลาเพื่อนๆออกถนนใหญ่ครั้งแรกนะครับ การฝึกให้เราชินกับรถเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นชินกับพวงมาลัยชินกับความเร็วชินกับคันเร่งนะครับชินชินกับการคุมรถนะครับ ชินกับการกะระยะขอบรถนะนะครับขอบรถที่ใช้ในการกะระยะนะครับผมสอนไว้แล้วนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะนะครับแต่เบื้องต้นนี่นะครับเราก็จะใช้ จุดกลางคอนโซลฝั่งซ้ายถ้าเป็นฝั่งซ้ายก็ใช้จุดกลางคอนโซลถ้าฝั่งขวาก็เป็นโคนเสา เอ นะครับในการกะระยะนะครับนี่คือขอบเขตของรถเราในการกะระยะถ้าเรานั่งในรถแล้วเรามองไป นะครับ ฝั่งซ้ายมือไม่ต้องไปสนใจว่าห้องห้องผู้โดยสาร กว้างขนาดไหนเยอะขนาดไหนรถคันใหญ่ขนาดไหนไม่ต้องไปสนใจนะสนใจแค่ว่าขอบรถ ด้านหน้านะครับ อยู่คือจุดกึ่งกลางของคอนโซลนะครับในการกะระยะนะครับเมื่อเราขับรถครับเราจะรู้ว่าเราพ้นไม่พ้นนะครับเราเช็คได้ง่ายๆครับนะครับ ด้วยเส้นขอบทางนะครับเส้นขอบทาง ที่อยู่ข้างทางนะนะครับเราดูจุดกึ่งกลางของคอนโซลรถนะครับ ดูว่ามันชิดเส้นขอบทางแค่ไหนแล้วเราก็เหลือบมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับดูตัวถังรถเรากับเส้นขอบทางนะครับว่ามีระยะห่างประมาณไหนนะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเค ตัวถังรถเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการเช็คตัวถังรถเรานะนะครับตัวถังรถของเรานะครับการขับรถนะครับผ่านสี่แยกนะครับเราต้องดูดีๆยิ่งสี่แยกมีปัญหาเรื่องไฟแดงไฟเขียวนะครับ เราก็ต้องระวังนะครับแต่เบรกช้าๆให้รถไหลช้าๆนะครับแต่เบรกช้าๆเบาๆมีรถมาแล้วก็ชะลอครับให้เข้าไปก่อนนะครับให้เข้าไปก่อนนะครับเบรกก่อนช้าๆครับ นะครับหยุดรถให้เข้าไปก่อนนะครับดูดีๆครับว่า เขาไปกันหมดหรือยังนะครับอ่าเราเราต้องดูให้มั่นใจนะนะครับ อย่าเพิ่งพีผามออกไปนะครับให้เข้าไปก่อนนะครับ มันไปไม่ได้เราก็ต้องรอครับมันไปไม่ได้ก็ต้องรอนะครับดูดีๆครับไปไม่ได้ก็ต้องรอนะครับรอจนกว่า เราจะไปได้นะครับโอ้โหพี่ตั้มครับอยู่ด้านอยู่ด้านหน้าเลยไม่รู้จะไปยังไงจะไปยังไงครับอ่ารอครับนี่ครับคันนี้คันสุดท้ายหมดแล้วเราก็ตามครับตามนะครับเขารอไปเลยครับตามไปนะครับเพิ่มคันเร่งไปครับนะครับ เติมคันเร่งไปนะครับเพิ่มคันเร่งไปนะครับพี่ตั้มเราอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะคันหลังก็ตามมาเป็นพวนเลยเราขับเร็วก็ไม่กล้าขับนะครับไม่เป็นไรครับขับเร็วเท่าที่เราขับได้นะครับเพิ่มความเร็วขึ้นไปครับลองดูถ้าสมมุติว่าเราขับที่ความเร็วเคยชินที่หกสิบใช่ไหมครับลองเพิ่มเป็นหกสิบห้าดูซิได้ไหมนะครับ ลองดูครับเพิ่มดูครับอ่านะครับค่อยๆเพิ่มนะครับถ้าเราเพิ่มแล้วเรามั่นใจขึ้นนะครับก็ลองเพิ่มเป็นหกสิบแปด หกสิบเก้าดูซิได้ไหมอ่าลองดูครับกดคันเร่งเพิ่มขึ้นนิดนึงอ่านะครับก็ลองดูครับ อ่ามือใหม่นะครับ ขับรถออกมาปุ๊บนะครับ เติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวออกจากเลี้ยวออกจากปั๊มน้ำมันนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ มองฝั่งขวามีรถมาไหมอ่ามีรถมาหนึ่งคันหลังรถตู้ไม่มีรถแล้ว เราจะเลี้ยวซ้ายออกไปหลังรถตู้นะครับ รถตู้ไปแล้วปุ๊บอ่าเลี้ยวตามครับหมุนพวงมาลัยครับ หมุนไปเลยครับหมุนหมุนหมุนครับหมุนปุ๊บอ่าค้างไว้ปุ๊บแล้วเราก็คืนล้อตรงอ่านะครับ ขับตามไปเรื่อยๆครับนะครับ ขับไปค่อยๆเพิ่มความเร็วไปครับค่อยๆเพิ่มความเร็วไปนะครับ เราเป็นมือใหม่ เราขับรถความเร็วได้ไม่เยอะเราก็ขับเท่าที่เราทำได้นะครับ เติมไปเรื่อยๆครับนะครับ ขับไปครับ ตอนนี้ความเร็วผมอยู่ที่ สามสิบ ปลายๆนะครับ สี่สิบ ต้นๆนะครับ ผมค่อยๆกดคันเร่งเพิ่มขึ้นครับนะนะเพื่อนๆก็ลองทำดูครับค่อยๆเพิ่มคันเร่งขึ้นไปนะครับ มีรถฝั่งขวาวิ่งมาเยอะเลยนะครับ ก็ดูดีๆ มองไปด้านหน้ามองไปไกลๆว่ามีรถคันไหนเขาเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวขวาของเขาไหมนะครับ ก็คือถ้าถ้าคันไหนเขาเปิดไฟเลี้ยวขวา เราก็ดูว่าเขาพยายามจะเลี้ยวไหม ถ้าเขาไม่เลี้ยว เราก็ขับตรงไปก่อนครับ ขับตรงไปอยู่ในเลนก่อนนะครับ ดูด้านหน้ามองไปไกลๆนะนะครับ ก็ทิ้งระยะห่างประมาณนึงเลยล่ะนะครับ ถ้าเขามีการเบรกเราก็แตะเบรกตามครับ แตะเบรกตามให้รถช้าลงนะครับ พอเขาเริ่มคันหน้าเริ่มทิ้งระยะห่างยืดออกไปปุ๊บเราก็เติมคันเร่งครับนะครับเขาเบรกเราก็ดูว่าเขาเบรกทำไมนะครับ ดูดีๆครับอ่านะครับ ถ้าเป็นมือใหม่สำหรับคุณผู้หญิงนะนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ถ้าเรายังไม่ชินรถ เรายังไม่เพิ่มความเร็ว เราก็วิ่งเลนซ้ายไปก่อนนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ ไปเลนซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ เหยียบคันเร่งค้างไว้เบาๆ แล้วก็ค่อยกดลงช้าๆค่อยๆกดลง ค่อยๆกดลงนะครับ ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเองอัตโนมัตินะนะครับ ความเร็วมันจะเริ่มไหลขึ้นไหลขึ้นไหลขึ้นนะครับ เราจะรับรู้ได้ว่าเออความเร็วมันเพิ่มขึ้นนะนะครับ แต่ด้วยความเร็วที่มันเพิ่มขึ้นช้าๆเนี่ยแหละครับ มันจะทำให้เราคุมรถได้ดีขึ้นทำให้เราเรียนรู้การที่จะหมุนพวงมาลัย เรียนรู้การที่จะค้างคันเร่งนะครับ เนี่ยโค้งเราหมุนพวงมาลัยนิดเดียวนะครับ ผมหมุนนิดเดียวจริงๆนะนี่ครับ หมุนนิดเดียวจริง ๆ เลยนะครับ หมุนหมุนค้างไว้ครับ ค้างไว้นะครับ ถ้ามันเบียดไปฝั่งซ้ายก็คืนเล็กน้อยนะครับอ่าพอรถตั้งตรงนะครับถนนตรงกับถนนแล้วก็คืนล้อตรงนะครับอ่าขับตรงไปเรื่อยๆครับนะครับ เราเป็นมือใหม่ เราก็ขับไปในความเร็วที่เราคิดว่าเราเอาอยู่นะครับ ถ้าเราคิดว่าอ่าพี่ตั้มครับ เนี่ยผมว่าผมเริ่มชินกับความเร็ว หกสิบ แล้วนะ ผมกดเพิ่มได้ไหมอ่ะลองดูครับนะครับ ก็ลองกดเพิ่มดูครับ ลองค่อยๆเพิ่มน้ำหนักลงเท้านะครับค่อยๆกดเพิ่มดูครับอ่าพอรถเพิ่มปุ๊บความเร็วอ่ะมันเพิ่มขึ้นทีละนิดใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะไม่เราจะไม่ตกใจแล้ว เราจะไม่กังวลแล้วนะครับ ความเร็วมันเพิ่มขึ้น แต่มันเพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับ จากเมื่อกี้เราวิ่งอยู่ที่ หกสิบ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด นะครับ ซึ่ง หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ความรู้สึกเรามันจะไม่ต่างกันหรอก ความเร็วความเร็วตัวเลขอะมันเพิ่มขึ้นมาแปดกิโลเมตรใช่ไหมครับแต่ความรู้สึกเรามันจะไม่ต่างกันหรอกนะครับดังนั้น ถ้าเราขับรถไปปุ๊บๆเนี่ยความเร็วมันเพิ่มขึ้นมาหกกิโลเมตรแปดชั่วแปดกิโลเมตรเนี่ยมันจะไม่ต่างกันความรู้สึกเรามันจะไม่ต่างกันเมื่อมันไม่ต่างกันเราก็จะชินแล้วนะครับเราก็ขับค้างไว้ครับค้างไว้ให้เราชินนะครับอ่านะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับยกเท้ามารอที่เบรกผมย้ำเสมอครับว่าถ้าเราไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรกครับนะครับแต่ไม่ต้องแตะเบรกนะครับอาจจะแตะเบรกเบาๆเรามือใหม่แล้วอาจจะแตะเบรกเบาๆนะครับให้รถช้าลงนะครับ รถลงเนินไม่ต้องเหยียบคันเร่งเพิ่มนะครับ ยกเท้าออกจากคันเร่งยกเท้ามานะครับยกคันเร่งขึ้นนะครับ อ่านะครับเขาเริ่มเบรกกันเราก็แตะเบรกเบาๆนะครับแตะเบรกเบาๆให้รถช้าลงนะครับ แตะเบรกเบาๆรถช้าลงหมุนพวงมาลัยค้างไว้ครับค้างไว้ค้างค้างตามโค้งไว้นะค้างตามโค้งไว้นะครับค้างตามโค้งไว้นะครับจับความรู้สึกครับอ่าพอรถใกล้จะตั้งตรงปุ๊บเราก็คือล้อตรงนะครับข้างหน้าเขาเบรกเราก็เบรกกันเราก็เบรกครับปุ๊บอ่าเราเบรกไปครับนะครับค่อยๆไปครับค่อยๆตามไปครับนะครับค่อยๆขับตามคันข้างหน้าไปครับผม เมื่อเพื่อนๆนะครับขับมานะครับเจอไฟแดงนะครับต้องเลี้ยวโค้งมือใหม่ทำยังไงดีล่ะนะครับ ช้าๆครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเราจะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับช้าๆครับแต่เบรกให้รถชะลอนะครับ ให้รถชะลอแล้วหมุนพวงมาลัยไปครับหมุนพวงมาลัยไปเราจะเลี้ยวซ้ายมองขวาก่อนมีรถมาไหมนะครับเราวิ่งเข้ามาอยู่ในไหล่ทางก่อนนะครับวิ่งเข้ามาอยู่ในไหล่ทางแล้วมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมอ่าไม่มีนี่อ่าไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวาครับค่อยๆค่อยๆหมุนพวงมาลัยนิดนึงนะครับหมุนนิดนึงหมุนนิดนึงเข้ามาอยู่ในเลนเมื่อเข้ามาอยู่ในเลนแล้วปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปครับอ่าขับตรงไปครับ ขับตรงไปนะครับความเร็วตอนนี้อยู่ที่หกสิบนะครับหกสิบต้นๆนะเราขับตามไปเรื่อยๆครับขับตามพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆก่อนนะ ถ้าเราเข้าไปใกล้แตะเบรกเบาๆครับอ่าเข้าไปใกล้แตะเบรกเบาๆนะครับแตะเบรกเบาๆช้าๆ นะครับให้เราวิ่งเท่าความเร็วนะครับทีนี้เราจะมาลองฝึกแซงกันดูซิมือใหม่หัดขับโอ้พี่ตั้มเพิ่งออกรถวันแรกให้แซงเลยเหรออ่าไม่เป็นไรครับมองกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับพี่ตั้มอ่าไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวาครับหักพวงมาลัยครับหักพวงมาลัย พอรถเข้ามาอยู่เลนคืนปุ๊บอ่าปิดไฟเลี้ยวขับตรงไปครับ โอ้ยพี่ตั้มโอ้ย มือมือนี่แบบเหงื่อแตกซัดๆเลย อ่านะครับเป็นกันทุกคนครับมือใหม่นะนะครับลองดูครับนะ อ่าขับตรงไปครับ ขับตรงไปเลยวิ่งเลนกลางของเราไปเรื่อยๆครับนะครับใครที่เขาขับเร็วเขารีบก็ให้เขาแซงทางขวาไปเราเป็นมือใหม่เราวิ่งเลนกลางครับนะครับขับเลนกลางไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่หกสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่าค้างไว้ครับเมื่อกี้เราเคยวิ่งได้ที่หกสิบแปดใช่ไหมอ่าเราก็ค้างไว้ครับ โอ้พี่ตั้มต้องเกร็งขานะเนี่ยโอ้โหเกร็งขาไว้ มันเกร็งขา ครับเก่งก็เก่งครับไม่เป็นไรใหม่ๆมันก็จะเก่งๆแบบนี้นะครับพอเราชินนะครับพอเราชินเราคล่องแล้วนะครับเราจะใช้แค่ปลายเท้านะครับในการกดคันเร่งเท่านั้นเองนะนะครับเราไม่ได้ใช้ทั้งเท้าไม่ได้ใช้ทั้งน่องนะครับ แรกๆอาจจะเกร็งหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราต้องใช้ตรงส่วนไหนในการกดคันเร่งนะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากอยากรู้ว่าต้องกดยังไงนะครับใช้ส้นเท้าวางบนพื้นแล้วใช้ปลายเท้ากดลงมานะครับอ่ากดก็ใช้แรงกดของข้อเท้านี่แหละครับถ้าเราเอ่อ เอาข้อเท้าไปใกล้เอาข้อเท้าไปใกล้คันเร่งใช่ไหมครับมันก็จะมีแรงกดของกล้ามเนื้อที่ เท้าเราอะครับมันต้องมันต้องยืดเท้าอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเราไปถ้าเราไปกดให้มันงออย่างเงี้ยมันก็ต้องยืดโดยอัตโนมัติพอมันยืดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกดคันเร่งเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้แรงกดนะอ่าก็จะประมาณนี้อันนี้คือเคล็ดลับนะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ยังไม่ชินไม่เป็นไรนะครับใช้เท่าที่เราเป็นไปก่อนนะนะครับ อ่าเผลอมาแป๊บเดียวตอนนี้ความเร็วอยู่ที่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรแล้วนะครับ อ่านะครับโอ้พี่ตั้มด้านหน้าเป็นเนินอ่ะลงเนินยาวๆเลย โอ้ยาวไปไกลๆเลยนะ จะทำยังไงดีนะครับยกเท้าออกจากคันเร่งครับ นะครับยกเท้าออกจากคันเร่งตอนนี้เท้าวางอยู่ที่คันเร่งแต่แต่ผมไม่ได้กดนะ นี่ขนาดผมไม่ได้กดนะครับความเร็วอยู่ที่แปดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไหลไปเรื่อยๆครับปล่อยรถไหลถ้ารถเพื่อนๆนะครับฝึกหัดวิ่งต่างจังหวัดนะครับ หัดขับต่างจังหวัดก็ลองดูครับครับ ใช้ความเร็วประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆลองหัดวิ่งต่างจังหวัดเพื่อนๆก็จะเจอแบบนี้นะครับ ยิ่งภาคเหนือนะหรือว่าพื้นที่ที่ใกล้ภูเขานะครับ เวลาลงเนินเนี่ยเรายกเท้าเลยครับให้รถไหลเลยนะครับนี่ขนาดลงเนินนะผมปล่อยไหลเนี่ยยังวิ่งแปดสิบ แปดสิบสามเลยนะครับ โอ้ อ่านะครับมาต่อกันนะครับมือใหม่นะครับ ความเร็วขนาดนี้เริ่มชินหรือยังนี่แปดสิบห้าแล้วนะนี่ลงเนินยาวๆเลยแปดสิบห้าแล้ว ชินหรือยังนะครับคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนนะครับมองไปไกลๆนะครับให้ความรู้สึกเราเราอยู่กลางเลนนะครับให้เราอยู่กลางเลนมองไปนะครับ มองไปด้านหน้าไกลๆแล้วจับความรู้สึกว่าให้เราอยู่กลางเลนนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับขับตรงไปพวงมาลัยไม่ต้องหมุนเยอะครับหมุนนิดเดียวนะครับถ้าเราจะ เฉออกข้างหน่อยนึงเราหมุนนิดเดียวครับนะครับหมุนนิดเดียวถ้าเราจะหลบพี่ใหญ่ใช่ไหมเราเฉออกข้างนะครับเราก็หมุนพวงมาลัยหักออกนิดเดียวนะครับรถมันจะไปเองเพราะว่ารถมันมีความเร็วนะครับเราอย่าหมุนแบบหักพวงมาลัยแบบกระชากนะครับเพราะว่าถ้ากระชากรถจะสะบัดนะนะครับด้านหน้าเป็นโค้งซ้ายนะครับโอ้พี่ตั้มด้านหน้าโค้งซ้ายรถเยอะจังเลยจะไปรอดไหมเนี่ยครับเอาละครับทีนี้นะครับเราหมุนซ้ายเบาๆครับหมุนซ้ายเบาๆค้างไว้ครับ ค้างไว้ค้างไว้นะครับ ความเร็วเราก็ค้างไว้นะครับพวงมาลัยก็ค้างไว้นะครับค้างไว้ค้างไว้นะครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆของเรานะ มองไกลๆว่าเขามีเบรกไหมมองไกลๆว่าเขามีรถมาแทรกไหมนะครับดูดีๆครับอ่าไม่มีเราก็ขับตรงไปอยู่ในเลนของเราเราวิ่งเลนกลางไม่ต้องห่วงครับไม่เป็นไรถ้าใครรีบถ้าใครด่วนใครขับเร็วก็ให้เขาแซงขวาไปนะครับเราไม่ได้ไปขวางทางเขาเราไม่ได้ขับช้าแช่ขวาครับอ่านะครับเราวิ่งของเราไปเรื่อยๆนะครับด้านหน้าเขาชะลอเราก็ยกเท้ามาที่เบรกแต่เบรกเบาๆนะครับอ่านะครับแต่เบรกเบาๆให้รถช้าลงนะครับพอรถช้าลงปุ๊บเราก็ยกเท้าออกจากเบรกมามาต่อที่คันเร่งนะครับแต่คันเร่งมาเบาก่อนค่อยๆกดลงไปค่อยๆกดลงไปค่อยๆกดลงไปนะครับความเร็วจะเพิ่มขึ้นมานะครับอ่านะครับเราก็ขับเลนกลางของเราไปเรื่อยๆครับนะครับ อ่านะครับอาจจะดูตื่นเต้นนะบางทีแบบโอ้รถเยอะพี่ตั้ม จะเอายังไงดีรถเยอะไม่กล้าเลยนะครับขับตรงเลนของเราเนี่ยนะครับทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้านะครับ แล้วขับของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับนะครับ ซึ่งชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนี้ครับเราก็ทิ้งระยะห่างแล้วก็ขับตามของเราไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าคุณจะขับเก่งแค่ไหนคุณจะเริ่ม หัดขับวันแรกนะครับ ทฤษฎีเดียวกันครับทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้านะครับแล้วก็ขับให้เราอยู่ในเลนเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะนะครับอ่านะครับเราขับไปเรื่อยๆครับนะครับขับไป ด้วยความเร็วที่เราคิดว่าเราเอาอยู่นะนะครับ จากที่เคยวิ่งหกสิบอ่าตอนนี้วิ่ง เจ็ดสิบไปปลายแปดสิบต้นๆแล้วนะครับเริ่มชินแล้วเผลอแป๊บเดียวความเร็วแปดสิบแล้วโอ้โห นะครับถ้าเราเข้าใกล้คันข้างหน้าแต่เบรกเบาๆนะครับให้รถช้าลงนะครับ พอรถช้าลงปุ๊บมีระยะห่างแล้วก็ยกเท้ามาเติมที่คันเร่งค่อยๆกดลงครับค่อยๆกดลงนะนะครับขับตามไปเรื่อยๆครับ ขับตามไปเรื่อยๆนะขับตามไปเรื่อยๆครับ อยู่ในเลนของเราเรื่อยๆนะนะครับเราไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดว่าอุ้ยเราจะไปขวางทางใครหรือเปล่าไม่ต้องครับเราอยู่เลนกลางของเรานะครับถ้าใครรีบเขาก็จะวิ่งเลนขวาไปนะครับอ่านะครับเราอยู่เลนกลางของเราเราทำถูกต้องแล้วนะครับความเร็วของเราก็ไม่ได้ต่ำนะหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะนะ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับโอ้เยี่ยมเลยครับนะครับเริ่มชินรถหรือยัง เริ่มชินความเร็วหรือยังนะครับพอเริ่มชินแล้วก็ลองกดคันเร่งดูครับลองกดคันเร่งดู กดคันเร่งเพิ่มดูลองเพิ่มความเร็วเพิ่มดูนะครับ เมื่อเพิ่มแล้วก็ค้างพวงมาลัยไว้ครับ ค้างเอ้ยไม่ใช่ค้างพวงมาลัยสิ <laughs> ค้างคันเร่งไว้ครับค้างความเร็วไว้นะนะครับอ่า นะครับเราขับไปใกล้ๆเราถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราใกล้คันข้างหน้าอ่าเราก็ยกเท้านะครับ อย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับมีสองมีสองกรณีถ้าเราขับไปใกล้คันหน้า กรณีแรกเราแซงหรือกรณีที่สองเราขับตามเข้าไปก่อนนะนะครับถ้าเราจะแซงมองกระจกมองข้างฝั่งขวาดีๆนะครับว่ามีรถมาไหมถ้ามีรถมาอย่าเพิ่งไปอยู่ในเลนก่อนนะครับขับตามไปก่อนนะครับทิ้งระยะห่างประมาณนึงนะครับถ้าเข้าไปใกล้มากก็แตะเบรกเบาๆให้ระยะห่างเพิ่มมากขึ้นนะครับ เวลามองกระจกมองข้างจะแซงมองแค่ประมาณหนึ่งวินะครับเต็มที่ไม่เกินสองวินะนะครับดูดีๆดูกระจกมองข้างฝั่งขวาอ่าไม่มีรถมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาเติมคันเร่งค่อยๆกดค่อยๆกดค่อยๆกดความเร็วเพิ่มขึ้น พอเราเข้ามาอยู่ในเลนปิดไฟเลี้ยวเพิ่มความเร็วขึ้นกดคันเร่งกดคันเร่งกดกดกดความเร็วเพิ่มขึ้นตอนนี้ความเร็วอยู่ที่แปดสิบ แปดสิบห้าแล้วนะครับ มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกลับเข้ามาอยู่ในเลนกลางนะครับ พอกลับเข้ามาปุ๊บปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ขับตรงไปตอนนี้ความเร็วอยู่ที่แปดสิบหกนะครับแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะนะครับขับไปเรื่อยๆครับโอ้โหเมื่อกี้ยังวิ่งหกสิบอยู่เลยเผลอแป๊บเดียวแปดสิบแล้วพี่ตั้มครับอ่านะครับประมาณนี้เลยนะครับเวลาเราเร่งแซงความเร็วมันก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้แหละนะครับ อ่าด้านหน้าเป็นจุดยูเทิร์นเขาเบรกกันแล้วก็เบรกด้วยนะครับเบรกช้าๆชะลอชะลอนะครับ เท้าอยู่ที่เบรกนะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะครับ ให้เลยจุดยูเทิร์นก่อนมาแล้วค่อยยกเท้าไปเติมคันเร่งต่อนะครับให้เรามั่นใจว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราผ่านไปอย่างปลอดภัยแล้วค่อยเติมคันเร่งนะครับ อ่าทีนี้เราก็ขับตามไปครับ โอ้ พี่ตั้มหัวใจจะวายเมื่อกี้โอ้เร่งแซงโอ้โหทำได้ยังไงไม่รู้อ่าอย่างนี้แหละครับมือใหม่นะครับถ้าเราไม่รู้วิธีการแซงมันก็จะตกใจแบบนี้แหละนะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าเราต้องทำยังไงนะครับเราก็จะเริ่มชินนะครับเราก็จะทำได้นะนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ทุกคนนะนะครับก็หวังว่า รอบนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกทีนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะในการขับรถออกถนนใหญ่ สถานการณ์จริงประสบการณ์จริงผมก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังตลอดว่าจะต้องทำยังไงนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับตัวอย่างนะครับที่ผมทำมาให้เพื่อนๆดูนะนะครับก็เป็นแนวทางในการขับรถนะครับออกถนนใหญ่สำหรับมือใหม่ทำไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับงงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับอยากถามคำถามที่นอกเหนือจากคลิปนี้นะครับสามารถไปคุยกันสามารถไปตั้งกระทู้โพสต์ถามได้ที่ Facebook กลุ่มนะนะครับส่วนลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้ามาจอยได้เลยนะไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ